อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วยคิดช่วยทำนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของคนยุคเก่าและคนยุคใหม่นะคะ มี generation หลาย generation ที่รองศาสตราจารย์ดรพิภพอุดรนะคะท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กำลังเล่าให้เล่าให้เราฟังอย่างสนุกมากเลยสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
คุยกันเมื่อวานรู้จักทุก gen เรียบร้อยแล้วนะคะอาจารย์อาจารย์บอกว่าเอ่อ
ครับ
gen ที่กำลังเยอะตอนนี้ก็คือ Gen Y
ครับ
Gen Y Gen Z
Gen Z
คือ Z เนี่ยนะคะแล้วก็กำลังตัวเล็กๆนั่นคือ
ครับ
Gen Alpha จะมีแกลบมากเลยระหว่าง
ครับ
Gen X กับ Gen Baby Boom
ครับ
เขามีการเรียนรู้ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยังไงคะอาจารย์คะ
อันแรกอันดับแรกที่เราต้องรู้ก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยที่เรามักพูดกันว่าความรู้อยู่ที่ปลายนิ้ว
ค่ะ ค่ะ
หมายความว่าเด็กไม่รู้อะไรเนี่ยก็
คลิก อ่า
คลิก Google ได้ตลอดเวลาแล้วไม่จำเป็นต้องไป
ใช่
Google จากคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ตัว mobile device ที่อยู่กับติดตัวเขาเนี่ยมันไปได้ทุกที่
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าความรู้เรื่องใด
ใช่ค่ะ
ๆ ในโลกเนี่ย
อืม
แทบจะหาได้หมดจากตัวอินเทอร์เน็ต
ไปหลอกเนี่ยมาจากกระบอกไม้ไผ่อะไรไม่มีทางแล้ว
<laughs> ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามก็คือว่าเมื่อเราจะให้การศึกษากับคนในรุ่นใหม่เนี่ย
ใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ อืม
เราจะไปมุ่งเน้นความรู้ได้ยังไง
ค่ะ
เพราะในเมื่อความรู้มันอยู่ที่ปลายนิ้วของเขา เขาสามารถรู้ทุกเรื่องได้ในเวลาอันรวดเร็วด้วยซ้ำไป
ค่ะ อื
การศึกษาจึงต้องเปลี่ยนไปวิธีการคิดเราไม่เน้นที่ความรู้เท่ากับความคิด
ม ค่ะ อ่า
ทำไงจะสอนให้เขาคิดเป็น
ค่ะ
ผมพูดถึงสามคำเสมอนะครับ
ค่ะ
คิดวิเคราะห์ค้น
ค้นอ่า
ให้เขารู้จักค้นคว้าด้วยตัวเอง แล้วค้นคว้าเนี่ยจากแหล่งในอินเทอร์เน็ตหรือใน
ค่ะ
Google ก็ตามเนี่ยอย่าไปค้นแหล่งเดียว อย่าไปเชื่อข้อมูลแหล่งเดียว
ค่ะ
ต้องค้นจากหลายแหล่งเอามาเปรียบเทียบวิเคราะห์สังเคราะห์
อ่านั่นคือคำว่าวิเคราะห์ที่อาจารย์พูดถึง
ถูกต้องใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรู้จักแยกแยะ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องของความเห็น
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องข้อเท็จจริง
อ่า โอ้โหนี่
อันนี้เป็นเรื่องความเห็นที่ตรงกันข้ามกัน
ผู้ใหญ่สมัยนี้ก็หลงหลงทางเยอะเหมือนกันความเห็นกับข้อเท็จจริงเนี่ย
ถูกต้องครับ ใช่ เพราะฉะนั้น
ปะปนกัน
ความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะเนี่ยจึงเป็นภูมิคุ้มกันชั้นดี
ค่ะ
ของเด็กที่จะเติบโตขึ้นมาในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร ซึ่งมีทั้งข่าวจริง
ค่ะ
ข่าวลวง
ค่ะ
ทั้งข้อที่เป็นข้อจริง ข้อเท็จ
ค่ะ
เรื่องแบบนี้ การศึกษาจึงต้องเน้นที่คิดวิเคราะห์ค้นมากกว่าความรู้
ค่ะ
ซึ่งสามารถที่จะล้าสมัยได้อย่างรวดเร็ว
ใช่ใช่
แล้วก็มีอยู่ทุกที่ทุกเวลา
ค่ะ ปัญหาคือว่าเห็นด้วยกับอาจารย์นะคะ
ครับ
จะเอาใครมาสอนนะคะ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยถูกครับ
ถูกไหมคะอาจารย์ นี่คือเรื่องใหญ่นะ เอาใครสอนน่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเบอร์หนึ่งเนี่ยการศึกษาที่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนสำหรับเด็กอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนสำหรับคนจะเป็นครูอาจารย์ด้วย
อืมเพราะไม่ทันรู้ไม่ทันค่ะ
เพราะฉะนั้นครูอาจารย์ถูกครับจะต้องถูกเทรนให้มีวิธีคิดความเชื่อเรื่องการศึกษาแบบใหม่
ไม่ได้ train เฉพาะเรื่องเทคโนโลยี
ถูกต้องครับ
train ทั้งเรื่องวิธีคิดของครูบาอาจารย์ด้วย
ใช่ครับของครูบาอาจารย์ อาจารย์ต้องเริ่มต้นจากการที่คิดใหม่เรื่องปรัชญาการศึกษาใหม่
ค่ะ
ว่าการศึกษาไม่ใช่การใส่เข้าไป อ๋อเด็กเป็นผ้าขาวสมองกลวงว่างแล้วแต่เราจะใส่อะไรเข้าไป
อืมอืม ค่ะ
เราเลิกคิดแบบนั้นโดยสิ้นเชิงกับการศึกษาสมัยใหม่
ค่ะ
การศึกษาสมัยใหม่ชื่อว่าคนทุกคนเกิดขึ้นมาพร้อมศักยภาพในตัว
อืม
หน้าที่ของครูอาจารย์สร้างกลไกสร้างเงื่อนไขให้คนแต่ละคน
ดึงศักยภาพตัวเอง
ดึงเอาศักยภาพในตัวออกมา
ออกมา อ่า
การศึกษาจึงไม่ใช่ใส่เข้าไปแต่เป็น
ค่ะ ดึงออกมาอ๋อ
ดึงออกมา นี่คือคีย์ใหญ่ของการเปลี่ยนวิธีคิด
วันนี้คนละเรื่องกันกับวิธีคิดสมัยก่อนเลย
ถูกต้องครับถูกต้อง
เรา ยัด อันนี้ดึง
ถูก
คนละทางกันเลย
ถูกใช่ครับ
เดี๋ยวพักครู่หนึ่งถ้าอย่างนั้นอาจารย์จะมีคำแนะนำต่อไปอย่างไร จะตกลงแล้วจะเอาใครไปสอนกันอีกทีหนึ่งกับครูที่ต้องคุยกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันค่ะ
สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข เครือข่ายลดบริโภคเค็ม กรมอนามัย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ขอเชิญประชาชนทุกท่านร่วมงานวันไตโลก World Kidney Day ภายใต้คำขวัญ รวมพลังลดโรคไตไม่กินเค็ม ชมนิทรรศการให้ความรู้เรื่องโรคไต ตรวจสุขภาพฟรี การเสวนาเรื่องโรคไตกับแพทย์โรคไต การสาธิตการทำอาหารเมนูอร่อยดีต่อสุขภาพไต โดยดรยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์และการแสดงบนเวทีโดยกลุ่มศิลปินดารานักร้องนักแสดงต่างๆ มากมาย ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มีนาคมศกนี้ สิบโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม ที่โซนเอเทรียมชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ และขอเชิญชวนผู้สนใจ สั่งซื้อเสื้อยืดวันไตโลก รายได้เพื่อสนับสนุนการให้บริการตรวจสุขภาพไตแก่ประชาชน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า แปด หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เนโปรไทย ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่ออาจารย์พิภพทำให้เห็นภาพอย่างตระหนกตกใจว่าทฤษฎีของการเรียนรู้ ตรงข้ามกับเดิมอย่างสิ้นเชิงจากเดินใส่ตอนต้องดึงศักยภาพเด็กออกมาแล้วอย่างนั้นจะทำยังไงคะอาจารย์ถึงจะเปลี่ยนแปลงกระบวนการเรียนรู้ตรงนี้ได้
ครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับเปลี่ยนการศึกษาของครูคนที่จะมาเป็นครูเพื่อสอนเด็กเนี่ย
ค่ะ
ต้องมีวิธีคิดแบบใหม่แล้วเราจะเห็นว่าในสิบปีข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีครูหายไปจากระบบประมาณสัก สองแสน คน
อ๋อด้วยเกษียณเหรอคะ
นี่ ถูกครับก็ทยอยกันออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นคือนี่คือโอกาสของการสร้างครูพันธุ์ใหม่คนรุ่นใหม่วิธีคิดใหม่ๆให้เข้ามาสู่ระบบและนี่คือเหตุผลหนึ่งนะครับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเปิดคณะใหม่ล่าสุดชื่อคณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์
อ่าค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ชื่อเท่มาก
เรียกเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคือ Learning Science and Education
อ๋อเหรอคะนี่เปิดมานานหรือยังนะคะ
ใช่ครับ เพิ่งเปิดใหม่ๆนี่เลยครับปีนี้
ยังไม่มีนักศึกษาเลยนะคะ
จะเริ่มรับนักศึกษาเนี่ยปีห้าแปดเนี่ยแต่เป็นปริญญาโทก่อน
อ๋อ
แล้วค่อยขยับไปปริญญาตรี
ซึ่งหมายความว่าเอาครูมาอบรม
ใช่ครับ
เพื่อที่จะไปสอนต่อ
เราก็จะสอนครูเนี่ยทำยังไงว่าเอ้ยไม่ใช่ไปสอนเรื่องความรู้นะแต่สอนให้เด็กเนี่ยเกิด
อืม
transformation คือเกิดการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ เปลี่ยนแปลงอืม
จากตัวข้างในของเขาทำยังไงให้เขาคิดให้เขาเชื่อมโยงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกในสังคมเอาศักยภาพในตัวออกมาแก้ปัญหาและใช้ในการ
ค่ะ ค่ะ
สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
แต่ธรรมศาสตร์เปิดคณะเดียวก็ไม่พออาจารย์เราต้องการครูตั้งกี่แสนคนถูกไหมคะอาจารย์
<laughs> ถูกครับ <laughs> ในด้านหนึ่งเนี่ยเราก็ผลิตครูแต่ในด้านหนึ่งเราก็จะทำ
ค่ะ
certificate เพื่อจะดึงบรรดาครูเนี่ยที่มีความคิดความเชื่อไปในทิศทางเดียวกับเราเนี่ย
ค่ะ
มาปรับสอนวิธีการให้
อืม
วิธีเรื่องที่สำคัญนะครับเราเรียก inclusive learning
ค่ะ
เพราะในชั้นเรียนปัจจุบันเราต้องตระหนักว่าคนมีความแตกต่างกัน
ค่ะ
ทั้งความสนใจทั้งศักยภาพเนี่ยเราจะไปออกแบบการเรียนรู้วิธีเดียวไม่ได้
อ่า ไม่ได้ใช่ค่ะใช่
ไม่ได้ทำยังไงจะให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปตามศักยภาพที่มีในตัวของเขา
ตามที่ตัวเองชอบอ่าที
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ทีนี้คือถ้าเกิดว่าอาจารย์สมมติธรรมศาสตร์เปิดที่หนึ่งเอ่อเขาก็ต้องเสียเงินมาเรียนเองถูกไหมคะอาจารย์จริงๆมันควรจะเป็นนโยบายของ ของรัฐ
ของรัฐ ถูกครับถูกครับ
ที่ต้องต้องช่วยไม่งั้นครูก็ตายเงินเดือนก็คือมันภาระเยอะอยู่แล้วแล้วครูต้องมาจ่ายเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองมันก็ไม่ยุติธรรมกับครูเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ต้องฝากไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา
ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยและผู้ช่วยรัฐมนตรีทุกท่าน
ค่ะ
ว่านี่คือวาระใหญ่ของชาติในช่วงของการ
ใช่ ปฏิรูปการศึกษา
ปฏิรูปปฏิรูปการศึกษา
แนวใหม่คือเรามีปฏิรูปมาสี่สองมันก็นานมาแล้วนะ
ถูกครับ ใช่ครับ
มันต้องปฏิรูปอีกรอบหนึ่งแล้วหรือว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเลิกระบบการคิดที่จะยัดยัดทุกอย่างเข้าไปให้เด็กเรียน
อืม
หลักสูตรประถมมัธยมเราเนี่ยอัดเรียนแน่นมากจำนวนชั่วโมงสูงกว่าทุกประเทศ
การบ้านเพียบ
คำถามคือเมื่อวัดผลสัมฤทธิ์จากการเรียนเราไม่ติดอันดับต้นๆที่ไหนเลย
ค่ะทั้งๆที่เรียนหนัก
ไม่ว่าจะวัดด้วยวิธีอะไร
อ่า
แปลมันชัดเจนโดยตัวของมันว่า
ว่ามันล้มเหลว
วิธีการที่เราใช้เนี่ยน่าจะยังไม่ถูกทิศถูกทาง
อืม
ต้องปรับเปลี่ยนวิธีต้องใช้โซเชียลมีเดียที่มาอยู่ในชีวิตเขาทุกๆวันเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอน
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
เราอย่าไปบอกว่าปิดทุกอย่างแล้วก็ก้มหน้าก้มตาเรียนในเมื่อเขาอยากจะเปิดก็ให้สิ่งที่เขาเปิดเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนของการทำการบ้านของการทำ
ค่ะ ค่ะ
group discussion
ค่ะ
แล้วทำยังไงที่จะใช้เทคโนโลยีซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันไกลกว่ากระดาษไปเยอะแล้ว
อ่าฮะ
เทคโนโลยีที่จะเข้ามาสำหรับการศึกษาใน Gen Z และ Gen Alpha เนี่ยคือ
ค่ะ
Glass Technology
กลาสเหรอคะ
Glass คือตัวพื้นกระจกเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนพื้นผิวของของการใช้เทคโนโลยีเรื่องของการ
อ่า
ให้มีหนังสือใหม่ๆสื่อใหม่ๆมันกลายเป็นสื่อที่จะเอาอะไรลงไปอยู่บนนี้ก็ได้
อ่า
เปลี่ยนได้ตลอดเวลาห้องเรียนรอบห้อง
อ่า เนื้อหาเปลี่ยนได้หมดทุกอย่างเปลี่ยนได้หมด
ถูกต้องถูกต้องมันไม่นิ่งอีกต่อไปโลกเปลี่ยนเร็วขนาดนั้น
อิงว่า คณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ราชภัฏทั้งหลายต้องฟังนะต้องกลับไปคิดตรงนี้ให้ดีนะคะ
ผมคิดว่าธรรมศาสตร์ไม่ได้คิดว่าตัวเองดีอยู่คนเดียวเราพร้อมที่จะร่วมมือ
ค่ะ อ่า
สร้างเครือข่าย
ค่ะ
ถ้าคิดเหมือนกันมองเห็นประเด็นเดียวกันไปในทิศทางเดียวกันมาหาเรา
ค่ะ อ่ะ
ร่วมมือกัน
นะ
เราพร้อมที่จะทำเรื่องนี้ไปด้วยกันเพื่อชาติ
เราเราร่วมกันสร้างชาตินะคะเพราะว่าทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของประเทศก็คือทรัพยากรมนุษย์
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นั่นเองเราจะบ้านอื่นเมืองอื่นก็ไปถึงไหนถึงไหนเรายังอยู่ตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนของเรายังพัฒนาไปไม่ถูกทิศถูกทางนั่นเองวันนี้ขอบพระคุณมาก มาแค่สองวันแต่ได้ความรู้มากมายแล้วคงจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆท่านลองแก้ลองปรับเปลี่ยนการปฏิรูปการศึกษาดูวันนี้ขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรพิภพอุดรรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะแล้วกลับไปที่สมาชิกครอบครัวข่าวเช้าเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ